น้ำตัวอย่างที่นำมาจากบ่อพักน้ำเสียของโรงแรม พบว่ามีลักษณะขุ่นดำ มีกลิ่นเหม็นของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ และมีค่าความต้องการออกซิเจนทางชีวภาพหรือ บี โอ ดี สูงรวมถึงกากตะกอนสีดำที่ปนเปื้อนจำนวนมาก น้ำเสียจากอุตสาหกรรมโรงแรมเป็นหนึ่งในแหล่งน้ำเสียที่มีปริมาณสารอินทรีย์สูง โดยเฉพาะจากกิจกรรมภายในเช่นการซักล้างการเตรียมอาหารและการใช้น้ำในห้องพักต่างๆ
ขั้นตอนแรกน้ำเสียจะถูกปั๊มเข้าสู่ถังมิกซ์เพื่อกวนผสมสารตกตะกอนพิเศษช่วยให้สิ่งสกปรกจับตัวกันเป็นก้อน
เติม พี เอส บี ที พี Bio เข้าสู่ระบบน้ำเสียเพื่อทำการย่อยสลายสสารอินทรีย์ต่างๆ รวมไปถึงไขมันที่ปนเปื้อนมากับน้ำ
ส่วนน้ำที่ผ่านระบบบำบัดเบื้องต้นแล้ว จะเข้าสู่ระบบ ที พี Bio Green ซึ่งเป็นระบบกรองชีวภาพที่ทำงานร่วมกับ เอส เอ Filter เพื่อดักจับและย่อยสลายสารแขวนลอยคอนลอยให้หมดสิ้นไป ผลลัพธ์ที่ได้คือน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมสำหรับการนำกลับมาใช้ใหม่ในกิจกรรม ซี เอส อาร์ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของความร่วมมือกัน เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนสำหรับทุกคน
กากตะกอนของอินทรีย์สารทั้งหมดที่เกิดการตกตะกอนจะถูกนำไปแปรรูปให้เป็นสารปรับปรุงดินเพื่อ ซี เอส อาร์ ต่อไป